สวัสดีครับบ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพี่น้อง มื้อนี้เดินทางมารับชมจะว่าโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะครับปู่ศูนย์ห้า ครับ งวดที่ผ่านมาเจ็ดหนึ่งตรงๆ เข้ามาสามงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ งวดก่อนกะ อ่าเข้าสามตัวนะครับสามตัวโต๊ดพี่น้องกับงวดเจ็ดสามกับตรงๆครับท่านผู้ชมครับ มาหอดมาถึงแล้วครับ จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผมไปรับชมนำกันครับว่าโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับปูเจนเน่นจะคัดให้ชุดใดได้อพี่น้อง มาหอดมาถึงนะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ
ตัดสรุปไปนางคนก็เดียวหกตัวตรงๆหมดแล้ว
<laughs> กราบนมัสการครับปู
ค่ะการนมัสการเจ้าค่ะปู
เอานี่งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ค่ะปู
งวดที่ผ่านมาเนาะปูครับผมปูนี่นะครับผมงวดที่ผ่านมานี่ครับพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตรงๆเนาะปูเนาะ
เข้าสู่สีทิศเนาะค่ะ
ครับผม ครับตัวที่ปูสรุปให้กับเจ็ดหนึ่งนะครับ เอาครับโค้งสุดท้ายนี่จะสรุปเลยว่าปู
สรุปเลยก็ได้
ครับเพราะว่างวดที่ปูให้ต่องวดตัวแนมมีแล้วพี่น้อง นี่ครับชุดที่ปูให้ต่องวดนะพี่น้องเนาะ ครับจังมาเบิ่งน้ำกันว่า ครับโค้งสุดท้ายปูจะคัดให้จะเน้นให้ชุดใดพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวของครูมากกันนะเลย
ครับปู ครับ
ค่ะ
สองพอ
สองพอคอ ชุดสรุปได้อท่านผู้ชมเด้อครับผม
หกหก อ่า
ไม่ใช่ไม่แน่เลย
อืม
เอานะปู
จาก
ครับถ้าสามตัวแนมนี่เบิ่งชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับชุดที่ปูให้ตรงต่องวดพี่น้อง นี่ชุดที่ปูให้ต่องวด นะครับและชุดที่ปูจะคัดเน้นให้พี่น้องโค้งสุดท้าย ครับเอาแบบเน้นๆเอาแขนๆคือเก่า คืองวดที่แล้วนี่แม่ปูนี่
อืม
ได้เจ็ดหนึ่งนี่ตรงๆกับหนึ่ง
อันนี้บ่ต้องเขียนกันได้หรอกเนาะ
แมนปูเอาตัว
เออคือเก่า
นี้เลยครับผม
เนาะ อ่าสรุปรวดเนาะ
ครับ ครับสรุปแล้วก็ชุดไอ อันนี้น้ำปู ชุดเลขซีทิศน้ำครับผม สรุปโค้งสุดท้าย ชุดสรุปโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม
อืม
ครับ
อีทิศด้วย
อ่าซีทิศน้ำปู
สรุปโค้งสุดท้ายรวดฟันธงคือว่าเขาหวานบ่ยังก็
แม่น ปู
ว่าไปซื้อเด้อ
ฟันธงในติปู
ได้ยินได้เขาว่า
ครับ งวดที่แล้วชุดสามตัวก็เกือบมาดิพี่น้อง ปูให้ศูนย์หนึ่งเก้านะครับเนาะ มาเก้า ศูนย์หก
เอาสีทิศด้วย
ครับสี่ทิศน้ำปู ได้หนึ่งเจ็ดอีกว่าปูหกศูนย์หนึ่งเจ็ด
อืม
สองแปดเก้าสาม
อืม
นี่ครับ สี่ทิศกับแม่นได้อพี่น้องเด้อครับสี่คู่เท่านั้นถ้าเลขสี่ทิศ
เย็ดก็เข้าอยู่ เข้าดีอยู่ที่ติดก็ได้
คือได้ตัวเก่าทั้งบนทั้งล่างปูสี่ทิศหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเนี่ย
เอากระสูตรมันก็มาอันสั่นเนาะอืม
ครับ
ไปตามสูตรของมันแล้วไปทำทางมันสากลคือหมอลำก็จะว่าเนี่ยเนาะ
ค่ะปู่
ครับ
ทางมันมาสั่นเขาก็ไปตามทางมันสากลก็จะ
ครับผม
เขาจะฝืนบ่ได้ดิ
ศูนย์หนึ่ง
คือเก่าหั่นละ
ครับผม
อืมเนี่ย เหนียวจับใส่เอา
สี่ตัวนี้มาสองตัวได้มาปู
มาหอดสามลังเทีย
มาหอดสามครับ
ห้าลังเทีย
อืมเพราะว่างวดที่ผ่านมามาศูนย์กับหนึ่งนี่ปู
เออ
ครับเลขสูตรนี้มาศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง
ก็มาแล้วอืม วิ่งก็ได้
ครับงวดนี้ก็มีศูนย์กับหนึ่งอีก
มีอีก
จะบอสี่ศูนย์สี่หนึ่งว่าปู
เอากี่ตัวเน้นๆรถบ่
จับสองตัวสามตัวปู ชุดสรุปเนี่ย
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
อืม
กับ
ตัวนี้หามันกลับหามันกลับหัวเก่าเป็น
กับ
หกสาม
หกสาม
นี่ เออกัน
ครับผม
นี่เด้กาตัวนี้กลับหัวนี่
ครับปู
อืม ตัวนี้แล้วก็ซุ่มนี้ก็เบิ่งเอาหามักซุ่มนี้ก็เอาซุ่มนี้
ครับ อืม ครับปู
อืมซุ่มนี้เฮากัน
ไอชุดที่ปูให้ไว้นี่ครับมี
เออ
เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดนี่ครับปู
เออซุ่มมักซุ่มเอาพื้นมักส่วนตัวสิดอกอันนี้
ครับ
อืม
อืมแต่เจ็ดศูนย์เนี่ยปูในชุดนี้บอนำมาครับ
ก็มีนั่นนี่เขาลงไปสามตัวก็ได้
ชุดเก่า ครับ
ลงหกเจ็ดศูนย์นี่
อ่าเอาชุดสามตัวปูอันนี้
สามตัวนี่ลงไปนี่ก็ได้นี่เออ
ชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อนี่ชุดต่องวด
ตัวงวดนี่
ครับ
เย็บซี่ตาลายซะเนาะปิวหน้าปิวหลัง
<laughs>
ไอ้ตัวไม่วะเนาะ
อย่าเพิ่งตาลายเด้อ
อ่า อันนี้ชุดต่องวด
เอาหกเจ็ดศูนย์
อ่าหกเจ็ดศูนย์
อืม บานี้ก็
อ้าวครับ
เจ็ด
ตัวได้กับปู
นี่ยังเนี่ยแหละอยู่นี่เป็นกันนะ สองสามสอง
สองสามสองติปู
เออตัดเอา
เอาตัดเอา
อืม ก็ สามแปดสอง อืม
เอานะปู
ตัวนี้ก็เบิ่งเอาในนี่ก็ได้ดอก
ครับ
คือเก่าละสองแปดแปดสองอืม
อ่าเนาะครับ แต่ว่าชุดแรกปูไฮมี่หนึ่งสองศูนย์กับแปดเก้าสี่ที่ปู
เอออันมากอันนั้นปูมากอันนั้นซื้อๆบานนี้มาแล้วก็เลยตัดออกไปผู้มาเก่าได้
ทำมักชุดนี้มาปู ครับผม อืม ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
เออซื้อได้คือเก่านี่
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมักหนึ่ง ศูนย์สี่สี่ศูนย์บ่วะ
ศูนย์สี่ปปูกับชุดนี้ปปู
อืม
ครับ
เอาไว้ยังน้อยนี่เนาะ นี่เนาะระวังนี่เนาะ
ครับตรงนี้ก็ได้ปูกับใส่ทั้งนี้เลยครับผม
อืม อืมระวัง ตัวปูวักนี่
ตัวแดงๆเขียนให้ตัวแดงๆได้ป่ะปูศูนย์สี่สี่ศูนย์นะ
เออ ปูมักอยู่ซุ่ม
อ่า
ปูมักซุ่มนี่กับซุ่มนี่
อ่าเอา ครับท่านผู้ชม
เลย
โค้งสุดท้ายแล้วเป็นว่าปู
สุดท้ายเอาคาถาไปก่อน
เอาปู คาถาครับผม
อืมเอารวยรวยรวย
อืม นี่แหละครับ
รวยไม่เลิก
มักตะคาถานี่แหละ
อืม รวยไม่เลิก รวยแน่นอน
รวยไม่เลิกเป็นบ่ปู
อืม
ครับผม
สักวันต้องเป็นของเรา
แมนปู
อืมอ่ะ
เอา
สีเข้าไปแล้ว
เสกคาเลนบ่ปู
อืม
สาธุค่ะปู่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
รวยรวยรวยเนาะค่ะ
เอาเอาให้
กับบ๊อบเอาปูไว้เลยปู
เอาไปใส่รอดของปูมีอีกบอกหนึ่ง
มีอยู่ครับผม
<laughs> บ่เคยได้
เอาพี่น้องเนาะครับเทียบให้เบิ่ง
เทียบเอา
นี่ชุดต่องวดนะพี่น้องเด้อครับกับชุดโค้งสุดท้าย
อืมแต่ว่าบ่ลงอันนี้บ่ลงซุ่มนี้
ชุด อ่าชุดต่องวดนี่ปูสามตัวแนมสามตัวเลขท้ายนี่ปูบริเคียนให้นะครับเนาะ ครับ ชุดแรก <laughs> ชุดโค้งสุดท้ายชุดอ่าซีทิศยังเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อครับสรุปปูเน้นให้เก้าสามเก้าสี่หกสามตัวกันเนาะพี่น้องเนาะชุดแรกปูจะมีสองศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งแปด ห้าหก เก้าสี่ได้อพี่น้องเด้อตอนนี้คือชุดสรุปสามตัวหกเจ็ดศูนย์กับสองสามสอง สามแปดสองครับชุดแรกปูมีให้หนึ่งสองศูนย์กับแปดเก้าสี่นะครับผม นี่ครับ เอาท่านผู้ชม
อืมพิจารณาดู
เน้นตัวได้ปูตัวที่ปูมักนี่ครับชุดนี่
หืม นี่เด้ซุ่มหนึ่งครับนี่แหละเท่านั้นแหละ
ครับ เอาพี่น้องครับตัวระวังนะครับนอลืมบอก เอฟ ซี
อืม
เห็นบ่พี่น้อง
มันอยู่ในมันเขาได้
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ตัวระวังเนาะครับ นี่ครับวิ่งปัววิ่งได้เลยศูนย์กับหนึ่งนี่ <laughs> บอปัว
เออก็วิ่งก็ได้มันก็เข้าอยู่
อืม ครับ
ผู้เดียวอยู่
อืม คือตัดออกมาเหลือเก้าสามกับเก้าสี่ปัว ตัดออกมาจากในชุดนี่บ่
เออก็ใส่สุดมูนี่แหละนี่ก็นี่ได้เก้าสี่
ครับ ในตัวในชุดเล็ก
นี่เด้เออ
อ่าเลขแนมนี่
เก้าสามกับตัวนี้
ครับ
อืม
อืม
สองสาม
ครับ
นี่มันก็มาจากตัวนี้
สองสามสามสอง
สองแปดแปดสองก็มาจากตัวนี้
เลขพี่น้อง
นี่เห็นว่านี่
เลขพี่น้องไม่ยากปู
มันใกล้เคียงกันก็อย่าว่ามันอัน
เลขพี่น้องไม่เคยมากคือจังหาหกนี่ครับผมแต่ว่าชุดนี่งามอยู่ปูชุดสองศูนย์เจ็ดศูนย์ชุดที่ปูให้ที่แรก
อืม
นะครับเนาะหกศูนย์ก็อยู่ในสูตรสี่ทิศ
ในนี่หมด
นะครับผม
คือหวยลงเลย
ในสี่ทิศมีหกศูนย์ หนึ่งเจ็ด เก้าสาม สองแปดด้วยครับถ้าหกศูนย์ถ้าว่ามันออกแล้วกับหนึ่งเจ็ดก็ตัดไปพี่น้องเหลือเก้าสามกับสองแปด ระวังศูนย์สี่สี่ศูนย์พี่น้อง
อืม
นี่ครับ โอ้สรุปให้โค้งสุดท้ายนี่เก้าสามเก้าสี่
งามบ่
ครับ นะครับผมอันนี้ชุดที่ปูให้ตองวัดนะพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
ชุดเต็มชุดเต็ม
ครับผม นี่คือชุดเต็มชุดต่องวดถ้าชุดนี้ปูวงให้สองศูนย์
อืม
สี่สี่ หนึ่งแปด
อืมผู้คนขึ้นมาก
อ่าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งไว้นํครับเพื่อลังคนเบิ่งตะโค้งสุดท้ายเอาปูพันเลขออกคือมีชุดนี้นะพี่น้องเนาะครับปูจะให้ชุดต่องวด
อืม
กับชุดสรุปโค้งสุดท้าย
ก็ตัดตัดออกมาจากชุดนี่ละ
อ่าพี่น้องนะครับเนาะ
เขา
ครับผม
เอฟ ซี มัก
อืม ชุดสามตัวงามอยู่ปูนี่หกเจ็ดศูนย์นี่ครับผม
งาม งามปูกันมากอยู่
แต่ชุดนี้แล้วแต่ผู้มักด้วยครับ
ก็แล้วแต่อันนั้นดอกอืมเอาไปจังซั่นละ
สองสามสอง
หาดอกบ่คือบ้านคือเมืองเขา
<laughs> หรือมันจะเป็น สองสามสามบ่ปู
จักแล้วบอกให้บ่ได้ดอกอืม
ก็ผมมักผมมักชุดนี้ปูสามแปดสองตัดเอาพี่น้องสามแปดเนี่ย
ตัดเอาแปดสามสองแปดแปดสามมันนั่นก็ใส่เอามันไล่เลี่ยกันหมดละเลขมัน
ตัดเอา ครับท่านผู้ชม ครับปูอืม
มานำกัน สิตัดทิ่มก็เสียดาย
ฝัน บ่ได้จุดธูปบ่ปูฝันดีบ่งวดเนี่ย
บ่ได้จุดมันหมดตั้งงวดว่างั้นละสิบห้าละวันที่สิบห้าหนึ่งหกศูนย์
ครับ อืมอืม
ไปซื้อบ่ทัน
ครับ
อืม
แต่บ่ฝันบ่ฝันในบ่ปูงวดนะ
บ่บ่ได้ฝัน
ครับ
มันยากมันเมื่อยมันแดดมันล้ามัน
ทะเบียนรถปูทะเบียนไหนกับปูที่ปูไปเปลี่ยนใหม่
โอ้ลืมแล้วเด้อบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้มาสองมื้อนึงมันเข้ามาหมอแล้วนะ
<laughs> อ่ะขั้นเก่าไหมปูทะเบียนขั้นเก่านะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองที่ปู
สองศูนย์
เจ็ดสองสองศูนย์นี่แหล้วผมยังว่านี่
เออมันเข้าอยู่นี่
ว่าปูไปเปลี่ยนรถใหม่พี่น้องรถมัน รถมันปูอะ
หนึ่งสองศูนย์นี่กันนั่นนี่เนาะเลขงามนี่เนาะ
ยังว่าอยู่ปูปูให้หนึ่งสองศูนย์นี่แหละ
มันเลขอันนี้งามอยู่
ครับผม
มาตัวนี้ก็สิบแปด
เอาครับ แคปหน้าจอพี่น้องนะครับเนาะชุดต่องวดกับชุดสรุปโค้งสุดท้ายครับเอาครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อ่าไปไปโปร อ่า อ่า อ่ารวยรวยรวย
อ่า กราบขอบคุณ F อ่า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับผมอายุมั่นขวัญยืนครับคิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาครับเฮงๆครับผมพอแอดมินบ่าวเฒ่าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ